พบกันกับฐานที่แปดนะคะฐานนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะแก้ว
วงกลมยี่สิบเอ็ดค่ะ
อะไรแล้ว
แต่ว่า
อะไรยี่สิบเอ็ดนี่หมายความว่าไงอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แล้วหลิวล่ะ
งั้นเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องขอแนะนำชื่อคุณครูประจำฐานก่อนค่ะหนึ่งคุณครูรัตดาสองคุณครูดวงกมลสามคุณครูปราณีค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศของฐานกันเลยดีกว่าค่ะ
แข็งเลย
แต่ว่ามันยังกระโดดไปกระโดดมา ลองเรียงให้มันเป็นลำดับขั้นลำดับขั้น ใกล้เคียงฝั่งนี้ใกล้เคียงห้าใบใบใบ บอกใบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กิจกรรมฐานนี้ให้ความคิดแก่เด็กยังไงบ้างคะ
เอ่อในฐานที่ฐานนี้นะคะเป็นฐานที่แปดฐานวงกลมยี่สิบเอ็ดนะคะให้ความคิดในเรื่องของการบวกนะคะการบวกจำนวนนะคะ เอ่อซึ่งในฐานนี้เราใช้ความคิดรวบยอดที่ว่าการบวกสามจำนวนนะคะให้ได้ผลบวก จำนวนเดียวคือยี่สิบเอ็ดนะต้องเป็นเลขสามจำนวนเวลาบวกเสร็จแล้วนะคะจะจัดลำดับความคิดทางคณิตศาสตร์นะคะเป็นเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนด้วยนะคะซึ่งจะทำให้เกิดความมหัศจรรย์ของคณิตศาสตร์นะคะคณิตศาสตร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
พบกันกับฐานที่เก้านะคะ เออได้ข่าวว่าบ้านแก้วนี่ขายรถออกใหม่ไม่ใช่เหรอคะ ป้ายแดงด้วย
ใช่แล้วค่ะ ทำไมเหรอคะ
ก็นี่ไงคะ ชื่อฐานชื่อฐานป้ายแดงค่ะ
โอ้หามุกไม่ได้จริงๆเลยนะเนี่ย
เออมีคุณครูประจำฐานก็คือ คุณครูพิชยา และคุณครูอุศนีและคุณครูลำไพค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าบ้านแก้วจะได้รถป้ายแดงหรือหรือได้ของคุณแจค่ะ
อย่าพึ่งนะอันนี้เท่าไหร่
สามร้อย
อะไรนะ
สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เนะ
สวัสดีค่ะ กิจกรรมฐานนี้ให้ความคิดแก่เด็กยังไงบ้างคะ
อ๋อฐานนี้นะคะเป็นฐานฝึกกระบวนการคิดสังเกตแล้วก็คิด เนื่องจากว่ามันมีความสัมพันธ์ของตัวเลขอยู่เขาจะดูแบบรูปที่คุณครูวางเอาไว้แล้วก็คิดว่าจำนวนต่อไปจะเป็นจำนวนอะไรซึ่งส่วนมากเขาก็จะคิดได้แต่บางคนก็จะคิดไม่ได้แต่ว่าจะมีเพื่อนช่วยแนะนำในการคิด ตัวต่อไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาพบกันกับฐานที่สิบนะคะ แล้วฐานนี้มีชื่อฐานว่าอะไรล่ะคะแก้ว
เหรียญเจ้าปัญหาค่ะ
ค่ะแต่ฐานนี้มีครูประจำฐานก็คือคุณครูพิช คุณครูรัตนพร คุณครูเบญจวรรณคุณครูอัมพรค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กิจกรรมฐานนี้ให้ความคิดแก่เด็กยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมฐานนี้นะคะ มีชื่อว่าเหรียญเจ้าปัญหาค่ะสำหรับเหรียญเจ้าปัญหาของเกมของครูก็คือ จะมีเหรียญอยู่ทั้งหมด สิบหก เหรียญใน สิบหก เหรียญนี้เราจะมาวางแยกเป็นห้าแถว โดยแต่ละแถวจะมีเหรียญอยู่ทั้งหมด สี่ เหรียญนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กมาช่วยกันคิดว่า จากแต่ละแถวที่มีทั้งหมด สี่ เหรียญนี้ เราจะทำอย่างไรให้แต่ละแถวมีเหรียญอยู่ทั้งหมด แปด เหรียญโดยที่ไม่ต้องนำเหรียญมาเพิ่ม ซึ่งในเกมนี้ก็จะฝึกให้เด็กเขาได้คิดกระบวนการคิดแก้ปัญหาว่า เขาจะทำอย่างไรหลักการของเราก็คือ เราใช้วิธีของการย้ายเหรียญ จะย้ายแบบไหน โดยที่ไม่ต้องนำไม่ต้องนำเหรียญบาทมาเพิ่มนำเหรียญมาเพิ่มอีก ซึ่งเด็กเขาบางคนก็คิดได้เร็ว แต่บางคนก็จะคิดได้ช้านิดนึง แต่ว่าในกลุ่มเขาก็จะมีการช่วยเหลือกัน ก็คือฝึกความสามัคคีในกลุ่มด้วยฝึกการคิดแก้ปัญหาด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฮัลโหล โอ้โหเก่งมากพร้อมเพรียงเลยสุดท้ายก็ต้องเฮ่ด้วยนะพอจบนะเอาลองใหม่ แต่ไม่ต้องปรบมือนะพยักหน้าเดี๋ยวพอสามสี่ต่อไปครูลินไม่ต้องช่วยนะ
เอาแล้ว
ครูลินไม่ต้องช่วย
ข้างหลังอยู่
อ่ะ เหมือนเมื่อไหร่เฮ่เฮ่ด้วย อ่ะต่อไปทำนองจะไม่เหมือน
เดี๋ยวฟังครูแอ๋วให้จบก่อนนะเนี่ยมาจากจริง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 
ช้างตัวใหญ่ไม่เบา
ช้างตัวใหญ่ไม่เบา
ไอทีเยาเยาเรียกว่างวง
ไอทีเยาเยา ไอที นั่นเรียกว่างา
เดี๋ยวเดี๋ยวครูแอ๋อย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวจะไปทำนองมหาชัยมือใหม่ซะก่อน เอาใหม่ไอทีอยู่ใต้งวง นั่นเรียกว่าว่าตาหังเยา เออมันต้องออกทำนองให้ชัด ที่อยู่ใต้งวง นั่นเรียกว่างา มีหูมีตาหังเยา เห็นไหมทำนองเพลงนะ มือกลองตีไม่ถูก
ใช้ได้เลยมือกลองยังงง
น้องเคยเห็นช้างเบา ช้างตัวใหญ่ไม่เบา ไอที่เยาเยาเรียกว่างวง ไอที่อยู่ใต้งวง นั่นเรียกว่างา มีหูมีตาหังเย น่าเอ็นดู
น่าเอ็นดูสวยไหม โอ้เด็กของเราหางยาวมากกว่า
ใช่ไหมคะ bye bye ท้องฟ้า bye bye เอาไงไปน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปลอไอเค ไปลอไอเค แล้วไปลงทะเลนั่งลงทะเลไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปลอไอเค แล้วไปลงเรือครูนะคะที่มาร่วมวันนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นชะตากรรมของเด็กๆแล้วล่ะค่ะ ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปลอไอเคแล้วไปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปลอไอเค แล้วไปลงเรือตะเกนั่งชมทะเลสบายใจ บายท้องฟ้า bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็น bye bye ท้องฟ้า bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปลอไอเค แล้วไปลงเรือตะเกนั่งชมทะเลสบายใจ bye bye ท้องฟ้า bye bye ฮิปโป ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเล เพลงช้าง แบบ international อ้าวต้องดังด้วยนะ
เป็นยังไงบ้างคะแก้ว สนุกไหมคะ
ที่สุดเลยค่ะ นี่แค่ฐานผจญภัยนะคะ แต่ว่าตอนนี้แก้วหิวแล้วล่ะค่ะหลิว นั้นเดี๋ยวเราพักไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าไหม
ดีค่ะ พวกเราสองคนขอพักกินข้าวก่อนแล้ว แล้วช่วงบ่ายเราจะพาทุกคนไปอยู่กับฐานแรลลี่กันค่ะ เย้